สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วเนาะ วันนี้ก็คริสต์มาสอีฟใครที่ กำลังฉลองกันอยู่บ้าง ส่งเสียงหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยว่าคริสต์มาสอีฟของคุณเป็นยังไง <laughs> อยู่คนเดียวฉลองคนเดียวหรือว่าออกไปแบบฉลองกับครอบครัวนะคะ โอเค วันนี้หัวข้อที่เกรซจะพูดถึงก็คือ เหตุผลที่เขาหายไป มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงหายไป เงียบไป ขาดการติดต่อ บล็อก หันหลังให้เรา หันหลังให้คุณนะคะ เราก็จะมาดูเหตุผลกัน เราก็จะมา spy กันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา โอเค ข้อความแรกเลยนะคะ เหตุผลที่เขาหายไป เขาบอกว่า เขาเหนื่อย I am tired เขาเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเหนื่อยกับชีวิต เขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ เหนื่อยกับสถานการณ์รอบตัว ซึ่งไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาแบบว่า ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับเรา คือแม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันล้า ไม่มีพลังเหลือที่จะ ไปทำอะไรหรือไปมอบพลังหรือไปคุยอะไรกับใคร คือ แล้วเขาก็บอกว่าข้อความอีกอันนึงเขาก็บอกว่า unhappy เขาไม่มีความสุข นะคะ สาเหตุแรกก็คือเหนื่อย สาเหตุที่สองไม่มีความสุข unhappy นะคะ บางทีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา หรือระหว่างเขากับบุคคลที่สามอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า ไม่มีความสุข เศร้า อยู่กับความรู้สึกที่ กดดันและก็เศร้านะคะ ความรู้สึกที่มันเอ่อล้นออกมา แบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เขารู้สึกสับสน ไม่ว่า อาจจะเป็นการที่คุณกับเขา ไม่เข้าใจกัน หรือเขากับคนอื่น บุคคลที่สาม ครอบครัว คนใกล้ตัวเพื่อน ใครก็แล้วแต่ที่มีความสัมพันธ์ในชีวิตเขารอบๆตัวเขาอะ ไม่เข้าใจกัน เรื่องราวเหล่านั้นมันทำให้เขารู้สึกสับสน แล้วก็ emotional เหมือนมันเต็มไปด้วยความรู้สึก มันเต็มไปด้วยความสับสน มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้น จนไม่อยากจะพูดกับใคร อยากจะเก็บตัวเงียบๆนะคะ อยากจะเก็บตัว อยากจะบล็อกทุกคน บล็อกทุกอย่าง ตัดโลกภายนอก ตัดแม้กระทั่งคุณ นะคะ ก็คือบล็อกไปเลย แล้วก็หันกลับมาทำงานกับ พลังงานของเขาเอง ข้อความต่อไปก็คือ emotional block energy work energy work ก็คือเขาอยากจะทำงานกับพลังงานของตัวเอง อยากจะเข้า แบบว่า เข้าไปดู ลึกๆพลังงานลึกๆในตัวเองตัวเขาเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรที่จะต้อง work กับมันมั่ง เขาอยากจะอยู่ในพลังงานที่ positive ก็คืออยากจะแบบว่าปรับเปลี่ยนพลังงานให้มันเป็นบวกนะคะไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวเขาที่ตอนนี้มันค่อนข้างจะ สับสนวุ่นวายเนี่ยเขาอยากจะปรับสถานการณ์หรือปรับอารมณ์และพลังงานเขาให้เป็นบวกซึ่งเขาก็ต้อง เก็บตัวตัดโลกภายนอกตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทบทวนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะหาพลังงานบวกในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องที่เขากำลังเจออยู่เพราะเขารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาอะเป็นเหมือนกับ มีความคิดมี mindset ที่ว่าตัวเองเป็นเหยื่อโดนกระทำนะคะ เป็นเหยื่อที่ถูกกระทำใช่เขาต้องตัด ความคิดและ mindset นี้ออกไปจาก พลังงานของเขาอย่างเช่น เอาจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้เป็นเหยื่อนะคะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในการที่ใครทำอะไรให้กับเราในบางครั้งอ่ะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยด้วยซ้ำแต่มันคือ สภาวะที่ พฤติกรรมเหล่านั้นอ่ะถูกหล่อหลอมขึ้นมา จากความเจ็บปวด จากปมในอดีตจากความผิดหวังในอดีตจนทำให้ต้อง สร้างกำแพง หรือไม่ก็ยังหาตัวตนที่แท้จริงไม่เจอนะคะพฤติกรรมเหล่านั้นก็เลยสะท้อนมาให้เราแบบว่า ให้เรารู้สึกว่าเขาทำร้ายเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของเขาแล้วเราก็ไม่ใช่เหยื่อ จำไว้ทุกสถานการณ์ถ้าใครทำร้ายเรานะคะเราไม่ใช่เหยื่อ เราจงเป็นอิสระกับคำว่า เหยื่อ นะคะ แล้วก็ลองคิดกลับไปทบทวนดูว่า ความจริงแล้วทุกคนน่ะ มีเจตนาที่ ใสสะอาด ทุกคนเป็นคนดีทุกคนต้องการความรัก ทุกคนต้องการความเข้าใจทุกคนต้องการการมองเห็นการรับฟังจากคนอื่น แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการคือเขายังไม่มีการฝึกพัฒนาจิตวิญญาณหรือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เขาพยายามแสดงออกไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดการแสดงออกความคิดอะไรก็แล้วแต่ เขายังหา ต้นสายปลายเหตุของพฤติกรรมนั้นๆไม่เจอ มันก็จะเปลี่ยนแปลงยากหน่อยเหมือนมันฝังรากลึกนะคะ ฉะนั้นเกรซจึงคิดว่าทุกคน ต้องการความรักความเข้าใจ ต้องการการรับฟัง ต้องการการให้อภัย และ เราไม่ใช่เหยื่อ นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำพฤติกรรมทุกอย่างมันเกิดจากความเจ็บปวดของเขา มันเกิดจาก ปมในอดีต มันเกิดจากการที่มีกำแพง ไม่ยอมลดอีโก้ให้กันนะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกอีก ข้อความ ต่อไปนะคะ ก็คือเขาบอกว่า I've got tarot reading on you <laughs> ก็คือ เขา ก็เปิดไพ่ทาโร่แบบว่าทำนายความรู้สึกของคุณ แบบว่าเหมือนไปหา tarot reader ไปหาหมอดูเพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึก ว่าตอนนี้คุณรู้สึกกับเขายังไง ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ตอนนี้คุณ คิดจะทำอะไร วางแผนจะทำอะไร และรู้สึกกับเขายังไง และเขาก็รู้ว่าคุณรู้เรื่องเขาหมดทุกอย่าง <laughs> โอเค you already knew ข้อความต่อไปนะคะ you already knew ใช่ ถ้าคุณเป็น divine feminine นะคะ ใช่ คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ divine masculine ของคุณ ถ้าคุณเป็น DM และ DF สองคน connect ทั้งสองคน รู้ความลับของกันและกันโดยที่ไม่ต้องอ้าปากพูด ไม่จำเป็นเลยที่ DM และ DF จะต้องมีความลับต่อกัน นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขากลัวเหลือเกินก็คือกลัวคุณจะรู้ความลับของเขาทั้งหมด และกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ แต่ เขาไปหา tarot reader เพื่อที่จะสอบถามว่าคุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง tarot reader ก็บอกว่า รู้หมดทุกอย่าง <laughs> โอเค ก็แบบว่าตลกดีนะคะ และ ข้อความต่อไป ก็คือ legal trouble เขามีปัญหาเกี่ยวกับ กฎหมายนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย อาจจะเป็นการหย่าร้างหรือกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ หย่าร้าง นะคะ อาจจะฟ้องหย่า มีการฟ้องหย่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ อาจจะมีการฟ้องหย่ากันเกิดขึ้นนะคะ เพราะเขาเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เหมือนกับว่าเอาเปรียบเขา ค่ะ โอเค แล้วก็ข้อความต่อไปนะคะ third party situation ก็คือสถานการณ์ที่เกี่ยวกับบุคคลที่3 บุคคลที่3เข้ามามีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และทำให้เขาต้อง เหมือนกับว่า หยุดชะงัก นะคะ เขาเข้าใจว่าคนเหล่านี้ก็คือ fake friend fake friend ก็เพื่อนที่แบบปลอมๆอ่ะ เพื่อนที่แบบว่าพอเห็นเรา happy แล้วเขาไม่ happy กับเรา เพื่อนที่แบบว่าพอเราเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ คนของเราเนี่ย เขาไม่สนับสนุน แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอ มันจะเป็นไปได้หรอที่คุณจะเจอคนรักที่ ดีแบบนี้ คนรักที่เป็นรักแท้แบบนี้เป็นไปไม่ได้ เขาไม่เชื่อ เพราะในสิ่งที่เขาเจอที่ผ่านมา เขาเจอแต่คน fake เพื่อนของเขาหมายถึงเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนของเขามีประสบการณ์ที่เจอแต่คน fake ฉะนั้นเขาก็ไม่เชื่ออะไรที่มันเป็น ของจริง อย่างเช่น DM และ DF เมื่อมาเจอกัน เกรซแนะนำเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครฟัง เรื่องของคุณ DM และ DF ควรจะเป็นความลับ ควรจะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเข้ามา รับรู้ ข้องเกี่ยว และตัดสิน เพราะคนอื่นไม่มีวันเข้าใจ กับความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ และยังไม่เคยได้เจอกับรักแท้ ที่สามารถสื่อกันทางจิตวิญญาณแบบนี้ รักแท้ที่ลึกซึ้งแบบนี้ คนเหล่านั้นเขาไม่เข้าใจ นะคะ Fake friend พวกนั้นเพื่อนปลอมๆพวกนั้นเนี่ยบอกให้ DM walk away แนะนำให้ DM เดิน ออกไปจากชีวิต DF เหมือนกับว่าพยายาม บอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย มันไม่จริงหรอก เลิกเถอะ มันไม่ใช่หรอก มันไม่มีทางเป็นไปได้ ค่ะ ก็คือประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่เขาเจออยู่ แต่เขาก็รู้นะว่าใครเป็นอะไร และเขาก็ยังเชื่อมั่นในความรู้สึกของเขา แต่ตอนนี้เขาแค่สับสนเท่านั้นเอง หากคุณมีคำถามในใจ ลองตั้งหนึ่งคำถามในใจตอนนี้นะคะ ว่าคุณอยากจะถามอะไรกับ DM ของคุณ และคำตอบนั้นก็คือ yes ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ข้อความต่อไป ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ DM ของคุณก็คือเลข10 เลข2นะคะ แล้วก็ มีอายุที่แก่กว่าคุณ มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อาชีพก็คือคุณหมอนะคะ นักแสดงนะคะ หรือศิลปินอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ เล่นดนตรีได้ ชอบเสียงเพลง แล้วก็จะอินกับเรื่อง astrology มากๆ เรื่องเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ ดวงดาว ดวง tarot เขาก็อินเหมือนกันกับเรานะคะ แล้วเขาชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง ชอบเพลงแจ๊ส แล้วก็ชอบเลี้ยงสัตว์ค่ะ ชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ ราศีอะไรบ้าง ก็จะมีราศีกุม ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีเมถุน ราศีกันนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ มาจากแถบไหน ทวีปไหน ประเทศไหนก็คือ Middle East นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น charm นะคะ charm reading เขาบอกว่าคริสต์มาสปีนี้เขาอยากจะมามอบอะไรดีๆให้กับคุณ หรือไม่ก็เดทคุณนะคะ เขาอยากจะมาให้อะไรกลมๆ เกดคิดว่าน่าจะเป็น promise ring นะคะ ก็คือแหวนแทนคำสัญญา โอเค หรือไม่ก็ขยับความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองคุณ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันฝังรากลึกและเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เขานอนไม่หลับเลย ตอนกลางคืนเขาก็จะแบบว่าไปส่องโซเชียลของคุณ ถ่ายฟีด <laughs> ดูว่าคุณโพสอะไรบ้าง ดูว่าคุณอัปเดตอะไรบ้าง ตอนกลางคืนเขาก็ต้องแบบว่านอนนับแกะนะคะ กว่าจะหลับได้นี่ก็ต้องแบบว่าใช้เวลามากเลยทีเดียว เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีหวังที่คุณทั้งสองคนจะกลับมาพูดคุยกัน และก็สร้างความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ ข้อความต่อไปนะคะ เขาบอกว่า เขาไม่เคยรู้เลยว่าความสุข ความปรารถนา และความพึงพอใจเนี่ย มันจะรวบรวมอยู่ในคนคนเดียวกันได้นะคะ แบบเพอร์เฟกต์มาก และเขาบอกว่า ทุกคำพูดของคุณน่ะ มันก้องกังวานอยู่ในหูของเขา เขาบอกว่าเขาเชื่อทุกอย่างที่คุณพูดนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า your beauty and grace captivate เขาก็บอกว่าความสวยและความสง่างามของคุณน่ะ มันตราตรึงอยู่ในใจของเขานะคะ I want to be able to give you stable family and good life เขาบอกว่า เขาอยากจะเป็นคนรักที่มั่นคง อยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงและชีวิตที่ดีให้กับคุณ เขาบอกว่าคุณเปลี่ยนบางอย่างในตัวของฉัน ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอีกต่อไป ฉันรู้สึกเหมือนคุณเป็นบ้านของฉัน และเขาบอกว่า รอยยิ้มของคุณอะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด และเป็นส่วนเว้าส่วนโค้ง ที่สวยที่สุดในเรือนร่างของคุณนะคะ โอเค เขาบอกว่าความรู้สึกของคุณน่ะ มันอยู่กับเขาเสมอ แล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากจะ แบ่งปันชีวิตของเขา กับคุณ แล้วเขาบอกว่า secret love secret love ก็คือความรักครั้งนี้มันยังเปิดเผยไม่ได้ มันยังเป็นความลับที่ต้องเก็บไว้กัน ทั้งคู่นะคะ เขาบอกว่า ความหม่นหมองและความเหงา จากการที่เขาคิดถึงคุณน่ะ มันมากเกินไปแบบ มันมากเกินที่จะรับไหว ได้โปรดกลับมา และข้อความสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า ฉันต้องการให้คุณกลับมา <laughs> โอเค และไพ่ Oracle นะคะ บอกว่า New Love การที่คุณกับเขาจากกันในครั้งเนี้ย มันอาจจะกระตุ้นสิ่งที่ positive ในความสัมพันธ์ของคุณ ในการที่เขาจะกลับมาเจอกันใหม่ หรือคุณกลับมาเจอกันใหม่ ดีกัน ทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่จากอะไรที่ไม่เคยแสดงออก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงให้เราเห็น ไม่กล้าที่จะแสดงความรักหรือ affection นะคะ เขาจะกลับมาใน energy ใหม่ เป็นคนใหม่ นะคะ แล้วมันก็จะทำให้ คุณกับเขามีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมาก ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับ DM ของคุณนะคะ คือ past life relationship คุณกับเขาเจอกัน รู้จักกัน มีความสัมพันธ์กันมาก่อน ในหลายๆชาติที่ผ่านมา Very soon ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้นะคะ ให้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด และชัดเจนว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการ และสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณ Make the effort ก็คือในการที่คุณกับเขาไม่คุยกันนะคะ อาจจะมีบางฝ่ายบางคนหรือทั้งคู่ ติดอยู่กับคำว่า อีโก้ คือต่างฝ่ายต่างเจ็บ ต่างฝ่ายต่างต้องการคำขอโทษ ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองโดนกระทำและเป็นเหยื่อ คือ ถ้าเกิดสามารถละอีโก้ตรงนั้นได้ แล้วก็ ทักเข้าไป make the effort ก็คือ เป็นการเริ่มก่อน เริ่มทักก่อน สละอีโก้ไป ก็คือไม่ต้องไปนึกถึงว่าใครทำใครก่อนนะคะ ก็คือให้อภัยแล้วก็ ลองพยายาม ที่จะเข้าหากันนะคะ Reconciliation someone from your past is returning to your life ก็คือ ไพ่สุดท้ายนะคะ Reconciliation ก็บอกว่า ใครคนใดคนหนึ่งจากอดีตของคุณไม่ว่าจะเป็น past life หรืออดีตที่เคยเลิกลากันไป เคยไม่คุยกันไป เคยบล็อกกันไปเนี่ย เขากำลังจะกลับมาหาคุณแล้วก็จะได้รวมตัวกันนะคะ โอเค ในการเปิดข้อความและไพ่ครั้งนี้ก็ผลลัพธ์ออกมา positive นะคะ ทุกคน พยายามละอีโก้ เรา สามารถเป็นคนที่เริ่มต้นคุยกับเขา ขอโทษเขาก่อนได้นะคะ แล้วก็คุยกันถึงปัญหาว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หรือคุณคิดว่าความรู้สึกคุณคิดว่าคุณควรจะให้เวลาเขาได้อยู่คนเดียวเพื่อพิจารณาความรู้สึก ก็ฟังความรู้สึกของคุณนะคะ ฟังว่าเราควร จะทำยังไง จะเริ่มยังไง ฟังจากความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า ความรู้สึกบอกให้เราอยากทำแบบไหน แล้วเราก็ ทำตามความรู้สึกค่ะ ถ้าความรู้สึกบอกว่า เราควรเป็นคนเริ่มทักนะ ก็ทักไปก่อนเลย ไม่ต้องไปคิดเยอะเนาะ แต่ถ้าความรู้สึกบอกว่า เราควรจะปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเองสักพัก ก็ฟังความรู้สึกของตัวเองก็ตามนั้นนะคะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่สักพัก โอเค ถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Grace Journey นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวเกี่ยวกับ Twin Flames โดยเฉพาะติดต่อ Grace ทาง LINE ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ แสดงไว้อยู่บน TikTok นะคะ หน้าโปรไฟล์ TikTok เลย ถ้าใครสนใจและอยากรู้ว่าตัวเองเป็น Twin Flame หรือเปล่า มี Twin Flame หรือเปล่า คนนี้ใช่หรือเปล่า ติดต่อ Grace มาได้เลยนะคะ แล้วก็เรายังมี วิธีแนวทางแก้ไขวิธีการที่เราจะทำยังไงที่จะได้แบบ union กับ Twin Flame ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Twin Flame ในตัวของเราหรือกับ Twin Flame ที่เป็น DM ที่มีตัวตนนะคะ โอเค ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์คลิปใหม่ให้ดูกันเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย